ตัวนี้โทนามิกนะครับ ลดอักเสบลดไข้แล้วก็บรรเทาอาการปวดนะครับตัวนี้เป็น เซปโตซิล จะเก่งในเรื่อง กำจัดแบคทีเรียนะครับ โรคที่ติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจครับ ตัวนี้เป็นยาวิตามินนะครับเสริมด้วย มาดูแนวทางการรักษาโรคลัมปีสกินนะครับ ผมเจอมากับตัววัวตัวนี้นะครับ ฉีดวัคซีนได้ วัวอายุ1 เดือนฉีดวัคซีนปั๊บ20 วัน ตุ่มขึ้นเต็มเลยครับ ไม่มีที่ว่างนะครับตอนแรกขึ้นตรงนี้ก่อน ตุ่มหนึ่ง แล้ววันต่อมาคือพึบเลย ไม่มีที่ว่างทั้งตัว ตุ่มเต็มเลยตอนนี้น้องอายุได้5 เดือนแล้วครับตอนนี้น้องหายดีแล้วนะครับ รักษากันอยู่ประมาณ1 อาทิตย์ นอกจากนั้นก็รอแผลหายนะครับ อันนี้อาการหนักหน่อยมัน เป็นไข้ด้วยครับนอนซม เราก็คอยไล่ให้มันลุก เวลามันนอน ก็เดินออกมาดูบ่อยๆนะครับตอนคืนไล่ให้มันลุกกินนม ตอนนี้อาการหนักอยู่เพราะว่าเป็นไข้แล้วก็มีน้ำมูกน่าจะลงปอดด้วยหายใจติดติดขัดขัด นะครับ ยาที่ใช้เดี๋ยวให้ดูนะครับยาที่ใช้ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องนะครับใครกำลังประสบปัญหาอยู่ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งเผื่อเป็นแนวทางการรักษาให้ เพื่อนๆคนเลี้ยงวัวนะครับ ผมก็ไปดูมาใน YouTube เหมือนกันครับว่าเอามาปรับใช้กับของตัวเอง เป็นยังไงบ้างตัวไหนจะดีไม่ดี อันนี้ผมก็ได้รักษามา2 ตัวนะครับไปฉีดให้เขาด้วยเอายาตัวเดียวกันนี่แหละครับไปฉีดให้ยา2 ตัว ก็จบเลยครับตอนนั้น ของเขาน่ะ มันไม่เป็นไข้นะครับ เรา ไม่เป็นไข้แรง ก็หายแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ตุ่มแตกอยู่ประมาณ 2-3 ตุ่มแล้วของเขาครับตอนนั้นก็ยุบหมด แต่อันนี้แตกทุกตุ่มนะครับเต็มตัว ดู แผลที่หายแล้วครับ ดูตามหูตามอะไรนะครับ ก็ยังมีรอยอยู่ ตามตัว ยังมีเป็นจุดๆอยู่ครับ ไม่รู้ว่ามันจะหายไหมนะครับ ที่รอยเป็นรอยเป็นรอย แต่จับดูแล้วก็ ไม่ได้เป็นเนื้อปูดไม่ได้อะไรนะครับแค่มันไม่มีขนเฉยๆ น้อง อายุได้5 เดือนแล้วครับตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูตัวยานะครับ ที่ใช้ ตัวนี้นะครับเป็นลัมปี ยาที่ใช้นะครับยาที่ผมใช้นะ อันนี้คือที่ผมใช้นะต้องออกตัวไว้ก่อนว่าที่ผมใช้ มี ยาลดอักเสบลดไข้มันเป็นของ โทนามิกนะครับ โทนามิกตัวนี้ นี่มันลดอักเสบลดไข้ลดบรรเทาอาการปวดนะครับก็เลยได้ซื้อมาใช้เพราะว่าอาการวัวที่ผมเจอของผมนะครับมันมีไข้มีน้ำมูกนะครับนอนมีไข้ ก็เลยได้ใช้ตัวที่มันลดไข้ด้วยและลดอักเสบด้วยนะครับตัวนี้ ส่วนมันมีน้ำมูกนะครับก็เลยไปซื้อ มา2ตัวนะครับตัวนี้เป็น เซปโตซิลนะครับที่จริงผมจะไปซื้อเซฟฟิออ50นะครับเซฟฟิออ50ร้านเขาบอกไม่มีครับตัวนี้เหมือนกันครับตัวยาเดียวกันแต่คนละชื่อคนละบริษัทนะครับ มันนี่มันฆ่าแบคทีเรียนะครับผมกลัวมันลงปอดนะครับมันมีน้ำมูกกลัวมัน เรียกว่าอะไร กลัวมันลงปอดกลัวมันไม่ไหวนะครับวัวก็เลยได้ฉีดตัวนี้ไป วันละเข็ม3 วันนะครับต่อกัน ก็เลยกลับมาได้ครับ เล่าคร่าวๆนะครับ ตัวนี้เป็นยาวิตามินนะครับเสริมด้วย ครับสิ่งที่ได้พูดไป ถ้ามันผิดหลักหรือผิดวิธีการอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับพี่น้อง ผม เป็นมือใหม่นะครับแต่ว่าประสบปัญหานี้จริงๆนะครับเพิ่งเป็นมือใหม่ แต่ พูดตามที่ได้ทำมานะครับ อันนี้ก็ขอ บอกพี่น้องว่า ถ้ามันอาการมันหนักจริงๆครับโรคลัมปีก็ให้เรียก ปศุสัตว์มาหรือว่าสัตวแพทย์เมื่อ ถ้าไม่เรียกมาก็โทรถามเขานะว่าถ้าอาการเป็นอย่างนี้ทำยังไงทำยังไงนะครับ ผมก็ขอ ลาไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ